พร้อมแล้วผู้มาปฏิบัติ ใช่ไหมว่าพอเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ย ให้เรากลับมารู้อยู่กับเครื่องยึดของตัวเราเอง เมื่อเราเรียนรู้วิธีแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ย เป็นผู้กระทำให้เกิดขึ้น ตัวเราต้องมีความเพียรคือประคองตัวเอง ให้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้คือการกระทำยิ่งเวลาเช้ามีเวลาไม่มากเนี่ย เราต้องมีความเพียรมากคือประคองตัวเองให้ตื่นอยู่ คำว่าให้ตื่นอยู่คืออยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้ ในการกระทำของตัวเองบนความรู้ตัว สิ่งที่เรากำลังรู้ตัวที่ตัวเองได้สัมปชัญญะ สิ่งที่ตัวเราทำให้เกิดขึ้นก็คือสภาวะธรรมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อสัมปชัญญะเกิดขึ้น ตัวเราก็จะเป็นคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นลมหายใจ เห็นความรู้สึกที่สัมผัสของลมหายใจ ตัวเราก็ต้องมีความเพียรประคองตัวเองให้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยกลับมายึดสติ แล้วเราก็ต้องมีความเพียรประคองตัวเองให้รู้อยู่ กับสิ่งที่เห็นแล้วต้องรู้อยู่กับสิ่งที่คิด คือเห็นสิ่งเดียวเห็นความรู้สึกเดียวรู้เป็นอารมณ์เดียว ตอนที่ตัวเรารู้อยู่กับสิ่งที่คิดเนี่ยเราจะเห็นอยู่สิ่งเดียว นำสิ่งที่เห็นมาคิด เห็นความรู้สึกเดียว นำสิ่งที่เห็นความรู้สึกเดียวมาคิด ตัวเราถึงจะรู้เป็นอารมณ์เดียวได้ ลมหายใจเข้าก็จะรู้ มีลมหายใจออกเราก็จะรู้ ตอนเราฝึกให้ตัวเราเนี่ยอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ย ตัวเราต้องมีความเพียร ตัวเราต้องมีความเพียรประคองตัวเองไว้ให้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้ เห็นไหมในความรู้ตัวเรารู้แล้ว ว่าตัวเราต้องเป็นคนหายใจเข้า ตัวเราเป็นคนหายใจออกสัมปชัญญะเกิดกับเรา ทำให้ตัวเราตื่นจากความหลงในความรู้สึก สิ่งที่ตัวเองอยู่ได้ก็ รู้อยู่กับการที่ตัวเราหายใจเข้าหายใจออก ตัวเราก็กลับมาเป็นตัวรู้ รู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองได้ แล้วเราก็มีความเพียรประคองตัวเอง ให้รู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเราเองหายใจเข้าหายใจออก แต่แม้เราก็จะไม่ไปรับรู้ความรู้สึกอื่น ถ้าเราเริ่มเป็นตัวรู้ประคองตัวเองไว้ให้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้ ก็คือความรู้สึกของตัวเรา โดยที่ตัวเราทำให้เกิดขึ้น ก็คือหายใจเข้าหายใจออก เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกจนสัมปชัญญะเนี่ยเกิดแก่ตัวเองได้แล้ว ตัวเราถึงได้รู้ตัวเองได้จากการกระทำ ในการกระทำของตัวเองทำให้ตัวเราเกิดความรู้ตัวที่ตัวเองได้ ก็ความรู้สึกที่หายใจเข้าหายใจออก เห็นไหมแล้วตัวเราประคองตัวเองให้รู้อยู่กับสัมปชัญญะ ตัวเราก็เลยเห็นลมหายใจ เห็นความรู้สึกของลมหายใจเนี่ยที่สัมผัสเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง <coughs> เมื่อเห็นลมเห็นความรู้สึกเกิดขึ้น ตัวเราก็เป็นคนรู้อยู่กับสิ่งที่เห็น เราถึงได้กำหนดรู้กองลมทั้งปวงได้ เห็นไหมเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงที่เราหายใจเข้า ที่ตัวเราเองเป็นคนหายใจออก ทำให้ตัวเราเริ่มกำหนดรู้คือเราเห็นลมหายใจ เหตุที่เกิดของความรู้สึกของลมหายใจเนี่ยมันปรากฏขึ้นภายในกาย ตัวเราเลยกำหนดรู้กองลมได้ กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออก เห็นไหมเพราะตัวเราเนี่ยเป็นคนหายใจเข้าหายใจออก เราเลยเป็นคนกำหนดรู้ได้ พอเราเริ่มกำหนดรู้อย่างนี้ได้แปลว่าตัวเราประคองตัวเองไว้ ให้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น พอเรารู้อยู่กับสิ่งที่เห็นนี้ได้ ตัวตัวเรากลับมายึดสติตื่นจากความหลง ไม่ยึดกาย แต่ไม่ว่าถ้าตัวเราเองเนี่ย ไม่สามารถจะประคองตัวเองให้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น กำหนดรู้กองลมทั้งปวงยังไม่ได้ เนี่ยตัวเราหายใจเข้าหายใจออก เรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออกไม่ได้เนี่ย ตัวเรายังไม่ได้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้กลับมายึดสติ ตัวเรายังไม่ได้ตื่นจากความหลง ตัวเรายังไปหลงยึดกายอยู่ เพราะตัวเรายังไปเห็นสิ่งอื่นอยู่ คือไปเห็นสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นที่กาย แล้วก็ไปเห็นที่เกิดของความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ภายในกาย แต่ตัวเรายังไม่ได้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ไม่ได้เห็นลม ไม่ได้เห็นที่เกิดของลมหายใจที่ปลายจมูกโพรงจมูกริมฝีปากบนฐานใดฐานหนึ่ง ทำให้ตัวเราเรายังไม่รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น เมื่อตัวเรายังไม่รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ตัวเราก็กำหนดรู้กองลมทั้งปวงไม่ได้หายใจ แต่แม้ตัวเรากำหนดรู้ไม่ได้ว่าเราเป็นคนหายใจเข้า เราก็จะกำหนดรู้กองลมหายใจเข้าไม่ได้ ตัวเราเป็นคนหายใจออก ตัวเราก็กำหนดรู้กองลมหายใจออกไม่ได้ เพราะตัวเรายังไม่รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ตอนเราไม่ได้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็นเนี่ย เห็นไหมตัวเราก็เลยหลงยึดกาย เมื่อตัวเราเริ่มรู้อยู่กับสิ่งที่เห็นแล้วเนี่ย ตัวเราจะต้องมีความเพียรประคองตัวเองให้รู้อยู่กับสิ่งที่เห็น เพื่อให้ตัวเราเกิดความรู้ที่ตัวเราเองว่าเรากำลังรู้อยู่กับสิ่งที่เห็นเนี่ย ทำให้ตัวเราถึงได้กำหนดรู้กองลมทั้งปวงได้ หายใจเข้า กำหนดรู้กองลมทั้งปวง หายใจออก ทำให้เราเริ่มรู้อยู่กับสิ่งที่เห็น ตัวเราเริ่มกลับมายึดสติ เพราะตัวเรากำลังเห็นที่เกิดของลมหายใจ เห็นที่เกิดของความรู้สึกของลมหายใจ สิ่งนี้มันอยู่ที่กาย ทำให้ตัวเรากลับมายึดสติไม่ยึดกาย แล้วตัวเรากำลังกลับมารู้อยู่กับสิ่งที่คิด ทำให้ตัวเราเนี่ยตื่นจากความหลงในความคิด ในความคิดตรงนี้ตัวผู้ปฏิบัติจะต้องเริ่มกลับมารู้ตัวเองพิจารณาว่า ตัวเรากำลังรู้อยู่กับสิ่งที่คิดที่ตัวเราตื่นจากความหลง แล้วอยู่กับความคิดตรงนี้ได้ที่ตัวเรากำลังเป็นคนคิด แต่แม้ตัวเราเริ่มรู้ตัวเองว่าเราคิดนี่ เพราะฉะนั้นตอนเราคิดตัวเรานำลมหายใจกับความรู้สึกของลมหายใจมาคิด ตอนเราคิดเรารู้อยู่กับสิ่งที่คิดเนี่ย ตรงนี้สติจะเกิดขึ้นที่ตัวเราตอนที่ตัวเรากำลังรู้อยู่กับความคิดที่ตัวเรากำลังรู้อยู่ ในความคิดนี่คือความรู้ แต่เรารู้ว่าเรากำลังคิดก็คือนำลมหายใจกับความรู้สึกของลมหายใจมาคิด และความคิดตรงนี้เรากำลังรู้อยู่เป็นความคิดเดียวเรียกว่าอารมณ์เดียว แต่ไม่ว่าความคิดที่ตัวเรากำลังพิจารณาเนี่ย ความคิดตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นความรู้อยู่ที่เราเป็นอารมณ์เดียว ตอนที่ตัวเราพิจารณาเนี่ยเราจะเห็นสิ่งเดียว สติก็คือตัวเห็น รู้ความรู้สึกเดียวก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้น บนความรู้สึกคือความรู้ตัว แต่ความคิดตรงนี้ตัวเรากำลังจะรู้อยู่ ภายใต้ความคิดของเราที่เรากำลังรู้เนี่ยเป็นอารมณ์เดียว คือลมหายใจเข้าเราก็เลยรู้ ลมหายใจออกก็เลยรู้ ตอนที่เรารู้เป็นอารมณ์เดียวก็รู้ในความคิดของตัวเองนั่นเอง ที่ตัวเราไม่สามารถจะรู้เป็นอารมณ์เดียวได้ เพราะความคิดของตัวเราเองมันเปลี่ยนตลอดเวลา เดี๋ยวเราก็คิดอยู่กับสิ่งนั้นคิดกับสิ่งนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะตัวเราเป็นคนนำสิ่งที่เห็นมาคิด นำความรู้สึกที่เรากำลังรู้มาคิด เห็นไหมตัวเราก็จะเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเรื่อย จากสิ่งที่เห็นกับความรู้สึก ทำให้ตัวเราไม่สามารถจะรู้เป็นอารมณ์เดียวได้ แต่เมื่อตัวเราเริ่มเห็นสิ่งเดียว ตัวเราก็ไม่เปลี่ยนสิ่งที่ตัวเราเองเห็นนำมาคิด แต่แม้ตัวเรากำลังรู้ความรู้สึกเดียว ตัวเราก็ไม่เปลี่ยนความรู้สึกที่ตัวเรานำมาคิด ทำให้ตัวเราถึงจะเริ่มรู้เป็นอารมณ์เดียวได้ อารมณ์เดียวของตัวเราเราก็ไม่เปลี่ยนความคิดสิ่งที่ตัวเราเองรู้อยู่ อารมณ์เดียวของตัวเราก็คือความคิดของตัวเองนั่นเอง ความคิดของตัวเรานั่นเองที่ตัวเราคิดเป็นอารมณ์เดียว อารมณ์เดียวที่เรากำลังรู้อยู่ก็คือลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ รู้อย่างนี้ก็เรียกว่าตัวรู้เนี่ยคือตัวเราเนี่ยมาเป็นตัวรู้ ความรู้อยู่ที่เราเป็นอารมณ์เดียวก็คือความคิด มันเป็นความคิดเดียวที่เกิดขึ้นแก่เราเนี่ย สติถึงจะเกิดขึ้นแก่ตัวเองได้ เพราะเรารู้เป็นอารมณ์เดียว แต่ตัวเราต้องต้องเป็นคนเห็นสิ่งเดียว สติเป็นตัวเห็น เราจึงนำสิ่งที่เห็นมาคิด เห็นไหมตัวเราเห็นสิ่งอื่น ตัวเราก็เป็นนำเป็นคนคิด ตัวเราเป็นคนเห็นความรู้สึกอื่น ตัวเราก็เป็นคนคิด แต่เราหลงอยู่กับความคิดของตัวเราเอง เราเลยไม่รู้ในความคิดของตัวเองที่เป็นอารมณ์เดียว แล้วเราก็ไปหลงอยู่กับสิ่งที่เห็น เราไม่สามารถจะเห็นสิ่งเดียวได้ แต่แม้แล้วตัวเราก็เกิดความหลงไปยึดสิ่งที่เรากำลังเห็น เห็นไหมความรู้สึกที่เรากำลังเห็นเห็นอยู่ที่ไหน ตัวเราก็ไปหลงยึดอยู่กับความรู้สึกสิ่งที่เรากำลังเห็น ตัวเราก็ไม่สามารถจะเห็นความรู้สึกเดียวได้ เห็นไหมเมื่อตัวเรากลับมายึดสติรู้อยู่กับสิ่งที่เห็นเนี่ย เรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออกเนี่ย ตัวเราชักเริ่มเห็นสิ่งเดียว เห็นความรู้สึกเดียว ตรงนี้ตัวเราเริ่มกลับมายึดสติ จนเราเนี่ยเป็นตัวเราเองเริ่มรู้ว่าตัวเราเห็นสิ่งเดียวเนี่ย คือเห็นลมหายใจอย่างเดียวที่มันปรากฏเด่นชัด เห็นความรู้สึกเดียว เห็นความรู้สึกของลมที่สัมผัสที่ปลายจมูก เห็นไหมเห็นความรู้สึกเดียว โพรงจมูกริมฝีปากบนเห็นความรู้สึกเดียวปรากฏเด่นชัด ตัวเราก็เริ่มรู้สิ่งเดียวก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจออก แต่เมื่อเราเริ่มพิจารณา เห็นไหมเริ่มพิจารณาเราเริ่มรู้แล้วว่าสติเริ่มเกิดขึ้นที่ตัวเราเนี่ยจากการที่ตัวเราเองกำลังเห็น เห็นสิ่งเดียวเห็นความรู้สึกเดียว แล้วตัวเราก็เริ่มรู้ในสิ่งที่เห็น เริ่มรู้ในความรู้สึกตัวเราเริ่มพิจารณา พอพิจารณาเนี่ยตัวเราเริ่มรู้แล้วว่าเราคิดแต่ความคิดของตัวเรามันเป็นอารมณ์เดียว ความคิดของตัวเราไม่เปลี่ยนไปกับ ไปกับสิ่งที่เห็นไม่เปลี่ยนไปกับความรู้สึก แต่ตัวเรารู้ว่าเรานำสิ่งที่เห็นความรู้สึกเนี่ยมาคิดพิจารณา ก็เลยเห็นว่ามีลมหายใจเข้า จากที่สัมผัสเราก็เลยรู้ลมหายใจเข้ารู้ ไม่เห็นลมหายใจแล้วก็เห็นความรู้สึกที่สัมผัส เห็นมีลมหายใจออกเราก็รู้ ตรงนี้เรียกว่ารู้เป็นอารมณ์เดียว ลมหายใจเข้าเราเลยรู้ ลมหายใจออกก็รู้ แต่รู้อย่างนี้มันไม่ได้มีความคิด ไม่ได้มีคำพูดแต่รู้ได้จากการพิจารณา จำไว้ว่าถ้าผู้ปฏิบัติเริ่มมีความเพียรประคองตัวเองได้ ก็จะกลับมารู้อยู่กับตัวเองได้ แต่เรารู้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำให้เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยตัวเราก็จะเป็นตัวรู้ได้สิ่งที่ตัวเรารู้เนี่ยเป็นความรู้อยู่ที่ตัวเราเราต้องกลับมารู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเราเอง ก็คือสัมปชัญญะที่ตัวเราทำให้เกิดขึ้นได้ ตัวเราก็กลับมารู้อยู่กับการหายใจเข้า รู้อยู่กับการหายใจออก เห็นไหมถ้าตัวเราไปรู้ในความรู้สึกอื่น ไม่ใช่ความรู้สึกของตัวเราเองก็คือการที่ตัวเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ตัวเราก็เริ่มจะกลับมารู้ตัวเองได้เนี่ย ว่าตัวเราเกิดความหลงไปรู้ในความรู้สึกอื่น แต่เราไม่ได้กลับมารู้ในความรู้สึกของตัวเองคือสัมปชัญญะ แล้วตัวเราเองเนี่ยไม่ได้รู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองคือหายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกที่ตัวเรากำลังรู้คือหายใจเข้าตัวเรารู้ความรู้สึกของเราหายใจออก แต่เราไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองคือหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ตัวเราไปหลงอยู่กับความรู้สึกอื่น แต่แม้ถ้าตัวเราเป็นตัวรู้แล้วเนี่ยตัวเราจะเริ่มรู้ที่ตัวเองว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับความรู้สึกของตัวเราเองคือหายใจเข้าหายใจออก แต่เรากำลังไปอยู่กับความรู้สึกอื่นที่มันเกิดขึ้นเอง ตอนที่ตัวเราตื่นจากความหลงเนี่ยตัวเรากำลังไปเห็นความรู้สึกอื่น แต่ตัวเราไม่ได้กลับมาเห็นตัวเองว่ากำลังหายใจเข้าตัวเราไม่ได้กลับมาเห็นตัวเองว่าเรากำลังหายใจออก คำว่าการเห็นก็คือการกระทำตัวเราก็เลยไม่ได้เห็นการกระทำของตัวเองว่าเรากำลังกระทำสิ่งใดให้เกิดขึ้นที่ตัวเราสัมปชัญญะ ก็คือสภาวะหายใจเข้าหายใจออก แต่ว่าตัวเราก็เลยไม่ได้มาพิจารณารู้อยู่ที่ตัวเองว่าตัวเรากำลังเป็นคนหายใจเข้าหายใจออกเหมือนตัวเราไม่เห็นตัวเราเองจากการกระทำแต่เราไปเห็นความรู้สึกอื่นหรือเรากำลังไปเห็นสิ่งอื่นที่กำลังเกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่ตัวเราเรียนรู้นะเราก็จะไปเห็นความรู้สึกอื่นคือที่เกิดของความรู้สึก หรือว่าตัวเรากำลังไปรู้ในความรู้สึกอื่น แล้วตัวเรามาเลยไม่ได้รู้ความรู้สึกของตัวเราเองในการกระทำที่ตัวเองทำให้เกิดขึ้นคือหายใจเข้าหายใจออก แต่ไม่ว่าตอนเราเรียนรู้ในความหลงเนี่ย ตัวเราไม่เท่าทันความหลงของตัวเราเอง ถ้าตัวเราเริ่มมีความเพียรประคองตัวเองไว้ได้เนี่ยตัวเราจะเกิดความรู้ที่ตัวเองเป็นขณะ ว่าตอนที่ตัวเราเนี่ยตื่นจากความหลง แต่แม้ตัวเรารู้อยู่กับการกระทำของตัวเราเองได้หายใจเข้าหายใจออก แต่แม้เมื่อเราเริ่มกลับมารู้ตัวเองว่าตัวเราเป็นคนหายใจเข้า ตัวเราเป็นคนหายใจออกพิจารณาสิ่งเนี้ยตัวเราตื่นจากความหลง ไม่ไปยึดความรู้สึกอื่น แต่แม้แต่เมื่อตัวเราเกิดความหลงเนี่ย ตัวเราก็ไม่ได้กลับมาพิจารณาไม่ได้เป็นคนหายใจเข้าหายใจออก แต่ตัวเรากลับมายึดสิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกอื่น แล้วตัวเราก็ไม่ได้รู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเราเอง คือรู้ความรู้สึกของเราที่เรากำลังรู้อยู่ก็คือหายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ แต่เรากำลังไปรู้อยู่กับความรู้สึกอื่น คือตัวเราไปอยู่ในความรู้สึกนั้น แต่ความรู้สึกที่เราอยู่กับตัวเองได้เนี่ยตัวเราต้องเป็นคนรู้ว่าเราต้องหายใจเข้าหายใจออก แต่ความรู้สึกอื่นที่เราเข้าไป ไปรู้อยู่กับความรู้สึกนั้นน่ะตัวเราไม่ได้หายใจเข้าไม่ได้หายใจออกไม่ใช่ความรู้สึกของเรา อย่างภายในใจเราไปอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง เป็นความง่วงความเคลิ้มความลอยความว่างความเบานี่อันนี้คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองแล้วก็เราก็ไปอยู่กับความรู้สึกนั้น ตัวเราก็ไปอยู่กับความเคลิ้ม ตัวเราก็เลยเกิดความเคลิ้มความง่วง ตัวเราก็เกิดความลอย ตัวเราไปอยู่ในความรู้สึกสิ่งเหล่านี้แล้วความรู้สึกเนี่ยมันก็เลยมาเกิดขึ้นที่ตัวเรา เราก็เลยหมายว่าตัวเองรู้เป็นความรู้สึกของตัวเอง แต่ความรู้สึกของตัวเราเองตัวเราไม่รู้ที่ตัวเราเพราะลืม เพราะเราลืมความรู้สึกของตัวเราที่หายใจเข้าหายใจออก แต่เราไปรู้อยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง ตัวเราก็เลยหมายว่าตัวเองรู้นั่นความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกของเรา ก็เกิดเป็นความหลงมีความพอใจยินดีกับความรู้สึกความเคลิ้มความง่วงความว่างความเบา เห็นไหมตัวเราไปหลงอยู่กับความรู้สึก ตัวเราเกิดความหลงเพลิดเพลินไปอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองโดยที่ตัวเราไม่รู้ตัว ตัวเรารู้ตัวเองไม่ได้เพราะเราไม่ได้กลับมารู้ในความรู้สึกของตัวเองได้ที่หายใจเข้าหายใจออก แต่แม้เราไม่กลับมารู้ความรู้สึกของตัวเองได้ว่าตัวเราเป็นคนหายใจเข้า ตัวเราเป็นคนหายใจออกอยู่ความรู้สึกนี้ไม่เกิดที่เรา เราเลยอยู่กับความรู้สึกของตัวเราเองไม่ได้ แต่แม้แต่เราไปหลงอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองแล้วเราก็หลงอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองอยู่อย่างนี้ทุกวัน เห็นไหมตัวเราหลงอยู่กับความรู้สึกภายในใจก็หลงอยู่ทุกวัน กับความคิดความเคลิ้มความลอยความง่วงความว่าง ภาพนิมิตแสงสว่างความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นเราก็หลงอยู่กับความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ แต่เราไม่ได้กลับมารู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองได้ อย่างนี้สัมปชัญญะเลยยังไม่เกิดขึ้นกับเรา ตัวเราก็กลับมาเป็นตัวรู้รู้ความรู้สึก ของตัวเองไม่ได้ที่เรารู้อยู่อยู่กับความรู้สึกของตัวเราเอง แต่ไม่ทำให้ตัวเราก็เลยไปหลงยึดอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง แล้วเราก็เป็นคนคิดว่าความรู้สึกเป็นของเรา แต่ความรู้สึกที่เกิดที่ตัวเราเองแต่ตัวเราไม่รู้เพราะเราทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ไม่ว่าเมื่อตัวเราเกิดความรู้เราต้องมีความเพียรประคองตัวเองให้รู้อยู่ กับสิ่งที่ตัวเองกระทำสิ่งนี้มันจะเกิดปัญญาคือความรู้ที่ตัวเองเป็นขณะ ทำให้ตัวเราถึงจะเท่าทันความหลงของตัวเองได้ เพราะความหลงมันอยู่ที่เรา ความหลงของตัวเรามันอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นคนคิด ความหลงอยู่ที่เราเพราะตัวเราเป็นคนรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความหลงอยู่ที่เราเพราะเราเป็นคนรู้ในสิ่งที่เห็นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วตัวเราก็ไปนำสิ่งที่ตัวเองกำลังเห็น เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเราก็นำสิ่งที่เห็นนำมาเป็นตัวเรา เราก็นำมาคิด เห็นไหมตัวเราเป็นคนเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตัวเราก็ไปนำความรู้สึกที่ตัวเรากำลังเห็น หรือเราเป็นคนรู้ในความรู้สึกเราก็นำมาคิด ในความคิดของตัวเราเกิดความหลงก็ไปยึดว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราความรู้สึกของเรา เราก็ไปอยู่กับความรู้สึกนั้น ไปอยู่กับสิ่งที่เห็น เห็นไหมตัวเราก็เลยกลับมารู้อยู่กับตัวเองไม่ได้ ตัวเรารู้อยู่กับตัวเองไม่ได้เพราะตัวเราเนี่ยหลงอยู่กับความคิดของตัวเอง ไปหลงอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง ไปหลงอยู่กับสิ่งที่เรากำลังเห็นสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเอง และสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่ภายในกายในใจ เห็นไหมตัวเราก็เห็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เห็นไหมถ้าบางคนยึดกายก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในกายก็เป็นความเจ็บความปวดความเมื่อยความคันก็เห็นอยู่อย่างนี้ แต่เราก็ยังยึดอยู่อย่างนี้ทุกวัน ถ้าตัวเราไม่เกิดความรู้ที่จะเป็นปัญญาที่ตัวเองได้ว่าตัวเราเองเกิดความหลงเป็นคนยึดกาย เป็นคนยึดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเองที่อยู่ที่กาย แต่เราไม่ได้กลับมายึดสติ แล้วเดี๋ยวตัวเราก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจ เห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจ ตัวเราก็เป็นคนหลงยึดใจความรู้สึกภายในใจเราไม่ได้กลับมารู้อยู่กับความรู้สึกตัวของตัวเองสัมปชัญญะ เห็นไหมตัวเราก็เลยเป็นคนหลงยึดกายยึดใจยึดความรู้สึกภายในกายใจเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันที่ตัวเราเอง เห็นไหมตัวเราปฏิบัตินะตัวเราจะหลงอยู่อย่างนี้เดี๋ยวยึดกายบ้างเดี๋ยวเราก็ไปยึดใจบ้าง เดี๋ยวเรายึดความรู้สึกที่กายบ้างเดี๋ยวก็หลงยึดอยู่กับความรู้สึกภายในใจบ้าง เราเรียนรู้เราก็หลงอยู่อย่างนี้ที่ตัวเราเองแล้วเราก็นำมาคิด แล้วเราก็คิดอยู่กับความหลงของตัวเอง ในความอยากบ้างสิ่งที่เห็น ในอารมณ์บ้างที่ตัวเองรู้ความรู้สึก ตัวเราเลยหลงอยู่กับตัวเราเองอยู่อย่างนี้กับสิ่งที่เห็น กับความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ภายในกายใจ แต่แม้แล้วตัวเราก็นำสิ่งที่เห็นนำความรู้สึกตรงนี้นำมาคิดตัวเราก็คิดอยู่กับความหลงของตัวเองเพื่อเพลินเป็นความสุข แต่แม้ตัวเราก็หลงอยู่กับความคิดของตัวเราเอง แต่เพลิดเพลินของความสุขก็เลยคิดอยู่กับความอยาก อยากจะอยู่กับความเพลิดเพลินความสุขของตัวเราเอง เราก็นั่งคิดอยู่ที่ตัวเราเอง แต่แม้แต่ความรู้สึกใดสิ่งที่ตัวเราเห็นแล้วเนี่ย ตัวเราไม่ชอบไม่พอใจตัวเราก็คิด ตัวเราก็รู้สึกไม่ชอบไม่พอใจ แต่แม้ตัวเราก็คิดอยู่กับอารมณ์ของตัวเองที่เป็นความทุกข์ เราเห็นแล้วเราก็เกิดความอยากอยากให้ความรู้สึกนั้นหายไป เราก็ขยับตัวเองขยับซ้ายขยับขวาทำอะไรยังไง นี่คือความคิดอยู่บนความอยาก ความอยากของตัวเราเองก็คือเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ของตัวเอง ที่ตัวเราไปยึดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเอง แต่เรายังไม่เท่าทันสิ่งที่ตัวเราเองนี่ เป็นคนรู้หรือว่าเราไม่เท่าทันความหลงตัวเอง ตัวเราเป็นคนคิดขึ้นมาที่ตัวเราเอง ตัวเราเป็นคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ตัวเรากำลังเป็นคนรู้ความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้นเอง สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเองภายในกายภายในใจความรู้สึกก็เกิดขึ้นเอง แต่ตัวเราหลงที่ตัวเองไม่รู้ที่ตัวเราเพราะเราเป็นคนนำมาคิด ความคิดมันอยู่ที่เรา แต่แม้ความความเจ็บความปวดเกิดขึ้นความคิดมันก็เกิดที่เรา ความไม่ชอบความไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่เรา ความอยากมันก็เกิดขึ้นที่ตัวเรา สิ่งนี้มันเกิดจากความคิดของตัวเราเอง แต่ตัวเราเนี่ยมัวจะไปทำสิ่งอื่น อยากให้ความรู้สึกนั้นหายไป อยากทำให้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้หายไปตัวเรากำลังหลงอยู่กับตัวเองคือความคิด แต่สิ่งที่ตัวเรากำลังทำให้มันเกิดขึ้นสิ่งนี้ตัวเราไม่รู้แต่เรามีความอยากจะให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเองให้หายไปให้คงอยู่ อยากให้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเองให้หายไปให้คงอยู่อย่างนี้คือความหลงอยู่ที่ตัวเรายังไม่เท่าทันเลยตัวเรายังหลงอยู่กับตัวเองที่เรายังไม่รู้เลยว่าเรากำลังไปยึดสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเอง เห็นไหมตัวเรากำลังไปยึดสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเองก็เราเห็นสิ่งใดสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเอง ตัวเราไปรู้ในความรู้สึกก็ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นเองแต่เราเกิดไปความหลงที่เราไปยึดสิ่งที่เกิดขึ้นเองว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราความรู้สึกของเราแล้วอยากให้มันคงอยู่ หรืออยากให้มันหายไปเรายังไม่เท่าทันความหลงตัวเรายังไม่เท่าทันความอยาก แล้วเราก็มีอารมณ์ไม่ชอบไม่พอใจเป็นความทุกข์ เป็นความสุขเราก็ยังไม่เท่าทันอารมณ์ของตัวเองมันอยู่ในความคิดเห็นไหมเราก็เลยยังไม่เท่าทันความคิดของตัวเราเอง ความหลงมันเลยเกิดอยู่ที่ตัวเราเอง กับสิ่งที่เราเห็นอยู่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วเป็นธรรมดา มันก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่ความหลงของตัวเองเราก็ยึดอยู่อย่างนี้อยู่ที่ตัวเราเองตลอดเวลา เห็นไหมว่าตัวเราหลงอยู่กับตัวเราเอง แล้วเราก็ไปยึดสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเอง แล้วสิ่งนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่เราไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมแล้วตัวเราก็ดิ้นรนกับตัวเองด้วยความอยาก เห็นไหมเราก็เลยบังคับตัวเราเองบังคับกายบังคับใจ แล้วเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ความอยากของตัวเอง เราเลยเป็นคนทุกข์อยู่กับตัวเราเอง